อลิส
อลิซ ฮาวแลนด์ ศาสตราจารย์ด้านภาษาศาสตร์ในวัย ห้าสิบ ปี ชีวิตของเธอแทบจะสมบูรณ์แบบประสบความสำเร็จทั้งหน้าที่การงานและครอบครัว เธอแต่งงานกับจอห์น ฮาวแลนด์ ศาสตราจารย์ประจำคณะแพทย์ ทั้งสองมีลูกด้วยกัน สาม คน แอนนา ทนายความสาวสวยที่กำลังประสบปัญหาการตั้งครรภ์ยาก ทอม นักศึกษาแพทย์หนุ่มไฟแรง และลิเดียลูกสาวคนสุดท้องที่อาจจะนับได้ว่าเธอเป็นเพียงปัญหาในชีวิตเดียวของอลิส เพราะลิเดียมีความฝันที่อยากจะเป็นนักแสดงแต่กลับเลือกที่จะไม่เข้าเรียนมหาลัยเพราะอยากทำตามความฝันเลย แต่แล้วในวันหนึ่งอลิสก็ค้นพบว่าชีวิตที่สุดแสนจะสมบูรณ์แบบของเธอถูกสั่นคลอน ขณะที่เธอกำลังรับบทเป็นวิทยากรบรรยายความรู้เกี่ยวกับด้านภาษาศาสตร์ เธอก็เริ่มหลงลืมคำบางคำ และนึกไม่ออกว่าจะพูดสื่อสารออกมาได้อย่างไร และสิ่งผิดปกตินี้ก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง โดยปรากฏขึ้นในกิจวัตรประจำวันของเธออย่างการวิ่งจ็อกกิ้ง อลิสวิ่งเข้าไปในมหาลัยที่เธอสอนมาหลายสิบปี แต่ในขณะหนึ่งเธอกลับจำเส้นทางไม่ได้ อลิสหลงอยู่ในมหาลัยที่คุ้นเคยจนสามีอย่างจอห์นเริ่มเป็นห่วง เพราะเธอหายไปนานกว่าปกติ อลิสเริ่มหงุดหงิดกับพฤติกรรมแปลกๆที่เกิดขึ้น เช่นหลงลืมคำง่ายๆที่อยากจะสื่อสารออกมา จนเธอตัดสินใจที่จะไปพบกับแพทย์ด้านประสาทวิทยา เขาลองทดสอบเธอให้จำข้อความเกี่ยวกับสถานที่ และถามคำถามเกี่ยวกับชีวิตเธอไปเรื่อยๆ และเมื่อย้อนกลับมารับคำตอบจากคำถามเกี่ยวกับสถานที่ อลิสก็จำมันไม่ได้แล้วคุณหมอยังไม่ฟันธงว่าเธอป่วยเป็นโรคอะไรกันแน่ ต้องทำการตรวจสอบร่างกายก่อนในนัดครั้งถัดไป เมื่อถึงช่วงเทศกาลวันคริสต์มาส ลูกๆทั้งสามต้องกลับมาเยี่ยมอลิสและจอห์นที่บ้าน โดยเริ่มจากทอมและแฟนสาวของเขาอย่างเจนนี่ อลิสกล่าวทักทายเจนนี่ และหลังจากนั้นก็ตามมาด้วยลิเดียกับแอนนา แต่ระหว่างทำอาหารอลิสก็ลืมสูตรพุดดิ้งขนมปังที่เป็นอาหารโปรดตั้งแต่เด็กของลิเดีย จนสุดท้ายเธอต้องเปลี่ยนเมนูอาหาร และเมื่ออลิสเจอกับเจนนี่อีกครั้ง เธอก็ทักทายแฟนของลูกชายเหมือนกับไม่เคยเจอมาก่อนจนลิเดียสังเกตเห็น ในสัปดาห์ต่อมาผลการตรวจร่างกายของอลิสบ่งบอกว่าเธอไม่ได้มีอาการผิดปกติใดยกเว้นเรื่องความจำ แพทย์วินิจฉัยว่าความจำของเธอเริ่มเสื่อมสลายก่อนวัยอันควร ประสิทธิภาพการทำงานของสมองเริ่มถดถอยมากกว่าปกติ อาการของเธอหายากมากในกลุ่มคนวัย ห้าสิบ ปี แพทย์ต้องตรวจวินิจฉัยเธออีกครั้ง โดยในครั้งหน้าเธอจะต้องพาสามีมาด้วย ตกดึกในคืนนั้นอลิสเริ่มมีอาการนอนไม่หลับ ผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วดวงตาของเธอยังเบิกกว้างอลิสจึงตัดสินใจที่จะปลุกสามีและบอกเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ สำหรับอลิสแล้ว ทุกๆอย่างของเธอกำลังจะสูญสิ้น ข้อมูลความรู้ความเชี่ยวชาญของเธอจะถูกพรากไป ตัวตนทั้งหมดอาจจะไม่เหลือเลยด้วยซ้ำ แม้จอห์นพยายามจะปลอบใจภรรยาว่าการหลงลืมมันเป็นเรื่องปกติ แต่อลิสรู้ตัวดีว่าอาการของเธอมันร้ายแรงมากกว่านั้น ในเช้าวันต่อมาจอห์นและอลิสไปพบกับแพทย์ประสาทวิทยา แพทย์สรุปว่าเธอป่วยเป็นอัลไซเมอร์ชนิดเกิดเร็ว และที่ร้ายแรงไปมากกว่านั้น มันเป็นโรคทางพันธุกรรมที่สามารถถ่ายทอดได้ นั่นหมายความว่าลูกๆของพวกเขาคนใดคนหนึ่งมีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่จะกลายเป็นพาหะ เมื่อถึงวันครบรอบวันแต่งงานของอลิสและจอห์น ลูกๆทั้งสามก็มาร่วมแสดงความยินดีกับพ่อแม่ อลิสจึงใช้โอกาสนี้บอกเรื่องอาการป่วยของเธอกับลูกๆ ซึ่งจริงๆแล้วแอนนากับลิเดียก็สังเกตเห็นได้มาตั้งนานแล้ว ว่าแม่เริ่มมีอาการบางอย่างที่ผิดแปลกไป อลิสอยากให้ลูกๆทั้งสามไปตรวจร่างกาย เพราะคนใดคนหนึ่งในพวกเขาอาจจะเป็นพาหะ เธอกล่าวขอโทษแอนนาทอมและลิเดีย ที่ในฐานะแม่คนหนึ่ง อลิสกลับนำพาโรคร้ายมาสู่พวกเขา เธอกล่าวขอโทษลูกๆพร้อมกับร้องไห้ อลิสยังคงดำเนินชีวิตไปตามปกติทั้งๆที่ร่างกายของเธอเริ่มไม่ปกติ อย่างในวันนี้ขนาดเป็นอาจารย์สอนภาษาศาสตร์ เธอก็จำหัวข้อที่จะเรียนในวันนี้ไม่ได้ จนต้องถามนักศึกษาว่าพวกเขาต้องเรียนเรื่องอะไรในคาบนี้ และในเย็นวันนั้นเองเธอก็ได้พบกับข่าวร้ายว่าหนึ่งในลูกทั้งสามของเธอ แอนนากลายเป็นพาหะ แอนนาจะมีโอกาสสูงเป็นอย่างมาก ที่จะป่วยเป็นอัลไซเมอร์ชนิดเกิดเร็วแบบแม่ของเธอ และนี่ก็คือสิ่งล้ำค่าชิ้นแรกที่อลิสได้สัมผัสกับผลของโรคร้ายนี้ เมื่อมันได้พรากความสุขจากลูกสาวของเธอไป และสิ่งล้ำค่าที่สองที่ต้องสูญหายไปจากชีวิตของอลิส สิ่งที่เธอเก็บสะสมมานานแล้วมีความสุขกับมันในทุกๆ ครั้ง มันกำลังจะถูกขโมยไปนั่นก็คือ ความเชี่ยวชาญด้านภาษาศาสตร์ อลิสถูกนักศึกษาประเมินให้คะแนนต่ำมาก พวกเขาวิจารณ์ว่าเธอเป็นอาจารย์ที่ห่วยแตก สอนไม่รู้เรื่อง แม้ว่าอลิสพยายามที่จะขอโอกาสจากอีริกหัวหน้างานของเธอ ว่าถึงแม้เธอจะเสียประสิทธิภาพด้านการทำงานของสมองไปเล็กน้อย แต่เธอเชื่อว่ายังสามารถทำการสอนได้อยู่ แต่สุดท้ายอีริกก็ต้องกล่าวว่าเสียใจ เพราะเขาต้องรายงานเรื่องนี้ให้กับทางคณะได้รู้ อลิสยังคงออกไปวิ่งเหมือนอย่างเคย แต่อาการความจำเสื่อมของเธอก็ยังไม่เลิกรา เธอเลือกที่จะไปนั่งในร้านไอศครีมเพื่อปล่อยเวลาให้ผ่านไป เพราะไม่อยากที่จะไปตามนัดกับสามี อลิสหายไปถึงสองชั่วโมงกว่า ซึ่งจอห์นก็เป็นห่วงเธอมากๆ พวกเขามีปากเสียงกันเรื่องที่อลิสหายตัวไปแล้วติดต่อไม่ได้ อลิสให้เหตุผลว่าเธอไม่อยากจะไปงานเลี้ยงกับสามี เธออาจจะทำตัวเงอะงะ จำชื่อคนไม่ได้ ตอบคำถามอะไรก็ไม่ได้ เธอไม่อยากเป็นตัวตลกในสายตาของคนอื่น ระหว่างโรคอัลไซเมอร์กับมะเร็ง เธอขอทุกข์ทรมานกับมะเร็งมากกว่า เพราะอย่างน้อยเธอยังจดจำชื่อคนอื่นได้ ตอบคำถามได้ ยังมีคนมากมายให้กำลังใจเธอโดยที่ตัวเองยังรับรู้ แต่อาการหลงลืมนี้สักวันหนึ่งเธอจะไม่เหลือสิ่งใดเลย ในเช้าวันต่อมาอลิสไปที่โรงพยาบาลสำหรับคนป่วยเป็นอัลไซเมอร์ อลิสได้เห็นว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่มักจะเป็นผู้หญิง และพวกเขานั้นก็ใช้เวลาไปกับการนั่งเหม่อลอย พวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคที่ตัวเองไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ากำลังป่วย มันดูดกลืนทุกๆอย่างไป ทุกความสุขความทุกข์ ตัวตนจิตวิญญาณสูญสลายจนหมดสิ้น เหลือเพียงลมหายใจที่ตอกตรึงให้จมกับความเศร้า อย่างเช่นผู้ป่วยชายคนหนึ่งที่เขาเคยยิ่งใหญ่เป็นถึงหนึ่งในทีมปล่อยดาวเทียมดวงแรกเข้าสู่วงโคจร แต่หลังจากที่อัลไซเมอร์เริ่มก่อตัวขึ้นกัดกินเขา มันสาปส่งชายชราผู้ยิ่งใหญ่ให้เหลือเพียงร่างที่เหี่ยวเฉาเฝ้ารอการจากลา เมื่ออลิสรู้ถึงชะตากรรมของตัวเองที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เธอจึงเริ่มที่จะเตรียมตัวเพื่อหาทางออกไม่ให้ตัวเองต้องทุกข์ทรมานแบบนี้ อลิสเริ่มจดเรื่องราวทุกอย่างในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ ชื่อลูกๆทุกคนลงในโทรศัพท์ เธออัดวิดีโอบอกเล่าเรื่องราวของตัวเอง เพื่อในวันหนึ่งถ้าหากเธอหลงลืมเรื่องทุกอย่างไปหมดแล้ว เธอจะอ่านเจอข้อความในโทรศัพท์ที่เขียนว่า ให้เปิดไปที่ไฟล์ผีเสื้อ และที่อลิสตั้งชื่อไฟล์ที่เก็บคลิปวิดีโอว่าผีเสื้อ นั่นเพราะว่าผีเสื้อเป็นแมลงที่มีวงจรชีวิตสั้น จุดหมายสำคัญนั้นไม่ได้อยู่ตรงช่วงเริ่มต้นและจุดจบ แต่อยู่ตรงกลางของการเดินทาง ต่อให้ผีเสื้อจะมีชีวิตสั้นเพียงใด แต่ช่วงระหว่างชีวิตของมันนั้นกลับสง่างามมาก อลิสเลือกที่จะใช้ชื่อนี้และค้นเจอสร้อยคอที่เคยได้รับจากแม่ของเธอ เอามาสวมใส่ เมื่อลาขาดจากงานอลิสกับจอห์นมาพักผ่อนกันที่บ้านริมทะเล อาการอัลไซเมอร์ของอลิสก็ยังคงเป็นเพื่อนสนิทเคียงคู่กับเธอ อลิสถามจอห์นถึงเรื่องนัดประชุมและเรื่องการแสดงของลิเดียหลายครั้ง เพราะว่าเธอจำไม่ได้ พวกเขาทั้งสองนัดกันเตรียมจะไปวิ่งออกกำลังกาย แต่ก่อนหน้านั้นอลิสขอไปเข้าห้องน้ำก่อน แต่ในที่สุดมันก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้ เมื่อโรคอัลไซเมอร์ของอลิสกำเริบ ไม่ว่าเธอจะเปิดประตูบานไหนเธอก็ไม่พบกับห้องน้ำเลย อลิสจำไม่ได้ว่าห้องน้ำในบ้านตัวเองอยู่ตรงไหน จนเธอเริ่มเสียขวัญและยืนฉี่ราดรดกางเกง จอห์นเมื่อได้เห็นเหตุการณ์นั้นเขาต้องรีบเข้ามาประคองอลิสและพาเธอไปล้างตัว ในวันนั้นเสียงร้องไห้ของอลิสดังคลอไปพร้อมกับเสียงลมทะเล ลิเดียกลับมาพักที่บ้านริมทะเลกับพ่อและแม่ เมื่อเธอได้อยู่กับอลิสตามลำพัง มันก็ยังเหมือนครั้งก่อนๆที่อลิสอยากให้เธอเข้าเรียนมหาลัย และก็เหมือนอย่างเคยที่ลิเดียจะปฏิเสธเสมอ เพราะเธอชอบการแสดง ในทุกๆวันที่ได้มาพักผ่อนอลิสไม่ได้ทำอะไรเลย ซึ่งแตกต่างจากจอห์นที่เขาต้องทำงาน ส่วนลิเดียก็ต้องไปซ้อมการแสดง อลิสเลือกเข้าไปอ่านหนังสือในห้องนอนลูกสาว จนเธอได้ไปเจอสมุดบันทึกของลิเดีย ในระหว่างที่ได้สนทนากับลูกสาว อลิสก็เผลอถามเรื่องราวที่ลิเดียเขียนเก็บไว้เป็นความลับ จนทำให้ลิเดียไม่พอใจ อลิสขอโทษขอโพยลูกสาวเป็นการยกใหญ่ ว่าสิ่งที่แม่ทำไปนั้นไม่ได้ตั้งใจ แม่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเนื้อความในนั้นเขียนไว้ว่าอย่างไรบ้าง พอแม่ผู้นี้ความจำเสื่อม ในวันต่อมาลูกอีกสองคนทอมและแอนนามาพร้อมกับสามีของเธอ มาพักที่บ้านริมทะเล แม้หากมองจากภายนอกครอบครัวของอลิสสุดสมบูรณ์แบบ แต่มันก็เหมือนกับทุกๆครอบครัวที่พี่น้องมักจะทะเลาะกัน โดยเฉพาะแอนนากับลิเดีย ซึ่งในทุกๆครั้งอลิสก็ต้องคอยห้ามปราม ในบ่ายวันนั้นลิเดียเข้ามาขอโทษแม่กับเรื่องเมื่อวานที่เธอตวาดใส่ ส่วนอลิสก็จำได้เพียงลางๆว่าเมื่อวานนี้เธอทะเลาะกับลูกสาว แต่หลงลืมไปว่าเรื่องอะไร อลิสปลอบโยนลูกว่าอย่าไปใส่ใจเลย เพราะแม้กระทั่งตัวเธอเองก็ยังจำไม่ได้ ในคืนนั้นลิเดียเอาสมุดบันทึกของเธอมาวางทิ้งไว้ในห้องของอลิส หลังจากนี้เธอจะไม่มีความลับกับแม่อีก ในคืนต่อมาครอบครัวฮาวแลนด์ไปดูลิเดียแสดงละคร หลังจากจบงานแล้วทุกๆคนต่างมาร่วมแสดงความยินดีกับลิเดีย รวมถึงอลิสด้วย แต่เธอไม่ได้มาในฐานะแม่ อลิสชื่นชมลิเดียในฐานะของคนที่ไม่คุ้นเคย ว่าลิเดียแสดงได้ยอดเยี่ยมมาก ซึ่งนั่นก็ทำให้หลายๆคนตกใจ เพราะว่าอลิสจำลูกสาวของเธอไม่ได้ และเพราะการสื่อสารการพูดคือความสุขที่อลิสปรารถนามาโดยตลอด เธอจึงลงชื่อเป็นวิทยากรในงานผู้ป่วยอัลไซเมอร์ แม้บางช่วงบางตอนที่อลิสกำลังเล่าเรื่องราวของตัวเอง เธอจะดูเงอะงะไปบ้าง แต่อลิสก็ยังพยายามบรรยายออกมาว่าเธอสูญเสียสิ่งใดไป อัลไซเมอร์กัดกินแทบจะทุกๆประสบการณ์ชีวิตไปจากเธอ จนอลิสเข้าใจลึกซึ้งว่าความสูญเสียนั้นมีนิยามว่าอย่างไร ความรัก ความภาคภูมิใจ สติปัญญา ถูกฉีกถึงถูกทำลาย โรคร้ายนี้สร้างตัวตนใหม่ให้กับผู้ป่วย เมื่อพวกเขาเริ่มหลงลืมเหม่อลอยกลายเป็นตัวตลกในสายตาของคนอื่น และใครจะรับตัวตนของผู้ป่วยนี้ได้อย่างใจจริงนอกจากครอบครัว อลิสหวังเพียงว่าลูกหลานของเธอชนรุ่นหลังจะไม่ต้องเจ็บป่วยกับโรคร้ายนี้ แต่ณห้วงเวลานี้ขณะนี้ อลิสยังมีลมหายใจ ได้โปรดอย่าคิดว่าเธอทนทุกข์ จงชื่นชมว่าเธอกำลังต่อสู้กับโรคร้าย ฟันฝ่าเพื่อเป็นส่วนหนึ่งกับทุกๆความสุข ความทรงจำ และสิ่งหนึ่งที่อลิสจะพยายามจดจำไว้ ก็คือการที่ได้มาพูดในวันนี้ สำหรับเธอที่หลงไหลในการสื่อสารจนเลือกจะมาเป็นนักภาษาศาสตร์ มันมีความหมายสำหรับเธอมากๆ สักวันมันจะเลือนหายไป เธอรู้แจ้งแก่ใจดี อลิสกล่าวขอบคุณที่ได้มอบโอกาสนี้ให้กับเธอ ขอบคุณจากหัวใจ มันมีความหมายสำหรับเธอโดยแท้จริง หลังจากกลับมาอยู่บ้านที่ Upper East Side จอห์นก็ได้โอกาสที่จะเติบโตในสายอาชีพ เขาจะต้องย้ายไปอยู่ที่มินนิโซตา นั่นหมายความว่าอลิสจะต้องย้ายไปอยู่ด้วย แต่ในความรู้สึกของเธออลิสไม่อยากไป เพราะในบ้านหลังนี้มีทุกๆความทรงจำของเธอ ณ ขณะนี้อลิสเริ่มมีอาการหลงลืมมากขึ้น เธอสื่อสารได้ยากพูดติดขัด เพราะนึกไม่ออกว่าจะพูดอะไร พอตกกลางคืนเธอมีอาการนอนไม่หลับ และอย่างในคืนนี้อลิสก็เกิดคลุ้มคลั่ง เธอพยายามหาโทรศัพท์ไปทั่วและจำไม่ได้ว่าเอาไปวางทิ้งไว้ที่ไหน จนสามีต้องเข้ามาระงับสติอารมณ์เธอ ในเช้าวันต่อมาแอนนามาเยี่ยมแม่ ขณะนี้เธอท้องลูกแฝดแล้วใกล้คลอด ซึ่งในตอนแรกที่อลิสเห็นแอนนาเธอเข้าใจผิดว่าลูกคือพี่สาวของตัวเอง อลิสเริ่มใช้ชีวิตได้ยากลำบากมากขึ้น เธอต้องใช้เวลาอยู่นานกว่าจะมัดเชือกรองเท้าได้ ในบางครั้งเธอจะมีอาการเหม่อลอย และความทรงจำเก่าๆอย่างเช่นในตอนที่เธอเป็นวัยรุ่น ใช้ชีวิตอยู่กับพี่สาวและแม่ก็เริ่มวนกลับมาฉายซ้ำ หลายสัปดาห์ต่อมาในเช้าวันหนึ่ง จอห์นปลุกอลิสตั้งแต่เช้า เขาต้องช่วยเธอใส่เสื้อผ้าและพาอลิสไปที่โรงพยาบาล อลิสถามจอห์นว่าผู้หญิงที่อยู่ในห้องพักฟื้นคือใคร จอห์นจึงต้องบอกว่าผู้หญิงคนนั้นคือแอนนาที่เพิ่งคลอดลูกแฝด อลิสขอลูกสาวของเธอว่าอยากอุ้มหลาน แอนนาชั่งใจอยู่ครู่หนึ่งจึงยอมให้แม่อุ้มได้ ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เป็นเครื่องยืนยันได้ว่าแม้อลิสในบางทีเธอจะลืมลูกๆของเธอไปบ้างแต่เธอไม่เคยลืมจิตวิญญาณของการเป็นแม่ สถานการณ์ความเครียดในบ้านเริ่มตึงมากขึ้นพอๆกับอาการป่วยของอลิส เมื่อสมาชิกในครอบครัวแต่ละคนต้องมีเส้นทางชีวิตที่ต้องก้าวเดินต่อไปไม่มีใครมีเวลามากพอที่จะดูแลอลิสได้จอห์นจึงต้องจ้างคนดูแลอย่างเฮเลนา และในวันหนึ่งเฮเลนาก็ติดธุระมาดูแลอลิสไม่ได้ หลังจากที่อลิสจบบทสนทนากับลิเดียเธอก็เผลอกดไปโดนไฟล์ที่ชื่อผีเสื้อภายในนั้นเธอได้พบกับคลิปวิดีโอของตัวเองที่อัดทิ้งไว้เมื่อหลายเดือนก่อนในช่วงที่เธอยังมีความทรงจำหลายอย่างครบถ้วนอลิสในคลิปวิดีโอแนะนำให้ตัวเองไปเปิดลิ้นชักที่มีโคมไฟสีน้ำเงินเปิดออกดูแล้วจะพบขวดยาที่แปะข้อความไว้ว่ากินให้หมดทุกเม็ด สำคัญที่สุดจงกลืนให้หมดทุกเม็ด และหลังจากนั้นก็เข้านอนจงหลับตาให้สนิทอลิสที่เป็นอัลไซเมอร์ขั้นรุนแรงทำตามคำแนะนำนั้นเธอต้องทำตามคำสั่งเดิมวนซ้ำไปมาเพราะจำอะไรไม่ได้แต่ในที่สุดเธอก็ทำสำเร็จขณะที่อลิสกำยาอยู่เต็มมือพร้อมที่จะดื่มน้ำตามเฮเลนาก็กลับมาพอดีเสียงทักทายของคนดูแลทำให้อลิสตกใจ จนเธอทำยาหกจนหมดและเพียงแค่เสี้ยวนาทีนั้นอลิสก็ลืมมันจนหมดสิ้นว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่อลิสในอดีตพยายามชี้แนะหนทางพ้นทุกข์ให้กับอลิสที่เป็นอัลไซเมอร์ขั้นวิกฤตเมื่อหลายเดือนก่อนเธอโกหกหมอเพื่อที่จะขอยานอนหลับชนิดรุนแรงอลิสอัดคลิปวิดีโอบอกขั้นตอนทั้งหมดเพื่อในวันหนึ่งเธอที่ไม่เหลือความทรงจำใดๆเลยจะได้คลำหาหนทางที่จะใช้ปลดปล่อยตัวเองจนพบหาหนทางเพื่อที่จะทำให้ตัวเองตายแต่เพราะเสียงทักทายนั้นทำให้อลิสหลุดพ้นจากพันธสัญญานั้นแล้วและเมื่อชีวิตต้องดำเนินต่อไปในที่สุดจอห์นก็ตัดสินใจที่จะไปรับตำแหน่งงานใหม่ในมินิโซตาแม้ว่าเขาจะเสียใจที่จะต้องทิ้งภรรยาไปแต่เพราะความต้องการของอลิสเองที่จะอยู่ในบ้านหลังนี้ เขาจึงจำใจจะต้องทำ และผู้ที่มารับช่วงต่อในการดูแลอลิสก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากลิเดียลูกสาวคนสุดท้อง เธอผิดหวังกับการตามล่าฝันเป็นนักแสดงใน แอล เอ และย้ายกลับมาอยู่กับแม่ใน Upper East Side ในบ่ายวันนี้ลิเดียอ่านบทละครให้กับแม่เธอฟังเป็นเรื่องราวที่สามารถสรุปได้ว่าไม่มีสิ่งใดสูญสลายไปตลอดกาลโดยแท้จริงอลิสยังคงตอบคำถามของลูกสาวได้บ้าง ในบางครั้งเธอจะนั่งเหม่อลอยหวนคิดถึงความทรงจำที่ผุดขึ้นมาในบางช่วงบางที ความทรงจำของเธอที่ได้เดินร่วมกับพี่สาว เมื่อสายลมแรงพัดผ่าน ในริมหาดทรายขาวชายทะเล สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ชื่อว่า Still Alice เป็นหนังในปี สองพันสิบสี่ แนวดราม่า โดยบทบาทที่จูเลียนมัวร์รับบทเป็นอลิส ฮาวแลนด์ ตัวละครที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์ชนิดเกิดเร็ว ทำให้เธอคว้ารางวัลออสการ์ในสาขานักแสดงหญิงยอดเยี่ยมไปครอง ซึ่งก็ตรงกับในปีที่เอ็ดดี้ เรดแมนรับบทเป็นศาสตราจารย์ฮอว์คิง ซึ่งในปีนั้นเขาได้รับรางวัลออสการ์สาขานักแสดงชายจากเรื่อง The Theory of Everything ถ้าใครที่ลองตามช่องเรามานะคะ อาจจะเคยดูคลิปหนึ่งที่เป็นหนังเกี่ยวกับศาสตราจารย์ฟิสิกส์ที่ประสบปัญหาป่วย เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่เขาต้องนั่งอยู่บนรถเข็น นั่นก็คือศาสตราจารย์สตีเฟนฮอว์คิง ในเรื่องนั้นนะคะ เราเคยเอามาเล่าไปแล้ว ประเด็นเนี่ยอยู่ตรงที่มีนักแสดงหญิงที่เขารับบทเป็นภรรยาของศาสตราจารย์ นักแสดงที่เขามารับบทเนี่ยเธอชื่อว่าเฟลิซิตี้โจนในปีนั้นนะคะ เธอได้ถูกเสนอเข้าชิงรางวัลออสการ์เหมือนกัน แต่พ่ายให้กับจูเลียนมัวร์ในเรื่อง Still Alice นี้ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าเราเคยดูหนังเรื่อง The Theory of Everything มาก่อน ก็เลยสงสัยว่าทำไมเอ่อ เฟลิซิตี้โจนเนี่ยถึงไม่ได้รับรางวัล เพราะเธอก็แสดงดีมาก จนพอได้ไปดู Still Alice ก็สมแล้วแหละที่จูเลียนมัวร์เนี่ยคว้ารางวัลไป เพราะว่าถ้าใครเคยดูฉบับภาพยนตร์เต็มมาก่อนจะรู้เลยว่า ภาพยนตร์เรื่อง Still Alice เนี่ยมันไม่เหมือนกับหนัง แต่มันเหมือนกับสารคดีคล้ายๆกับว่าเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในนั้นจริงๆ โดยการแสดงของจูเลียนมัวร์ที่เหมือนกับว่าเธอป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ มันไม่ใช่การแสดงแต่เป็นเหมือนกับว่าเธอเนี่ยประสบปัญหานั้นจริงๆ ก็ไม่แปลกที่เธอจะคว้ารางวัลออสการ์ไป สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Still Alice นะคะ จะมีช่วงหนึ่งที่เราเนี่ยประทับใจมาก นั่นก็คือช่วงตอนที่อลิสเนี่ยอัดคลิปวิดีโอเพื่อบอกตัวเองในอนาคต หาหนทางให้ตัวเองเนี่ยไม่ต้องทุกข์ทรมาน เราชอบเนื้อเรื่องตรงช่วงนี้มากๆ เหตุผลเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะคะ เราแค่รู้สึกว่า ผู้หญิงคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จทุกอย่าง เธอเป็นถึงนักภาษาศาสตร์แนวหน้าของวงการเลย แต่แล้วในวันหนึ่งเธอกลับต้องมาป่วยเป็นอัลไซเมอร์ ซึ่งเป็นโรคที่เกี่ยวกับความทรงจำ มันเหมือนเครื่องมือสำคัญในการทำงานในการเก็บเกี่ยวความสุขของเธอถูกทำลายไป แล้วเธอจะอยากมีชีวิตอยู่ทำไมล่ะ จะอยากอยู่ทรมานไปเพื่ออะไร ซึ่งเราอ่ะเข้าใจตรงนี้ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเราก็เป็นคนที่ความทรงจำไม่ค่อยดี ชอบหลงลืมอะไรง่ายๆ ในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะรู้สึกหงุดหงิด รู้สึกรำคาญตัวเองว่าทำไมฉันต้องลืมด้วย ทำไมถึงจำไม่ได้เรื่องแค่นี้เอง เราเอาความรู้สึกตรงนี้นะคะ ไปเทียบเคียงกับความรู้สึกของอลิส มันก็เลยทำให้เราเนี่ยอินกับภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆ เราแนะนำเลยสำหรับใครที่อยากจะหาหนังดราม่าดีๆดูสักเรื่องหนึ่ง แนะนำเรื่องนี้เลยค่ะ Still Alice หรือถ้าใครอยากจะดูว่า เอ็ดดี้ เรดแมน เนี่ยแสดงได้ยอดเยี่ยมแค่ไหน ก็แนะนำเลยสำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Theory of Everything ซึ่งในช่องของเรานะคะ ก็เคยเอาทั้งสองเรื่องนี้เนี่ยมาเล่าไว้แล้ว ในช่วงท้ายเนี่ยมันจะมีกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นของคลิปนี้นะคะ จะมีเรื่อง The Theory of Everything เนี่ยปรากฏขึ้นมา ลองกดเข้าไปดูนะคะ หน้าปกจะเป็นรูปผู้ชายคนหนึ่งก็คือ เอ็ดดี้ เรดแมน นั่นแหละ กำลังเขียนกระดานอยู่ แต่ถ้าผู้ชมท่านใดอยากจะได้อรรถรสครบแบบเต็มที่ เราแนะนำเลยต้องภาพยนตร์ฉบับเต็มเท่านั้น มันจะให้ทั้งคำตอบหลายๆอย่าง อรรถรสความสนุก ความซาบซึ้ง ได้มากกว่าคลิปที่คุณกำลังฟังอยู่แน่นอน แนะนำเลยให้เลือกการรับชมภาพยนตร์เต็มเป็นตัวเลือกแรก เพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวเกินไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เรามี TikTok แล้วนะ ชื่อเหมือนกับช่อง YouTube เลย ลองกดเข้าไปติดตามกันดูนะคะ คลิปนี้เราต้องลาไปก่อนขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูคลิปเราขอบคุณมากค่ะ